ซิมบ้าเป็นผู้หญิงนะคะ นาซ่าเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะ
เฮ้ย โอ้โห
ไม่รู้นะคะ
ซิมบ้าเป็นผู้ชาย นาซ่าเป็นผู้หญิง
ป้าไม่จะ
แต่ทำหมันทุกตัวแล้วก็เลยกลายเป็น ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวผู้
โอเคค่ะ วันนี้ ยังไม่เสร็จขึ้นนะคะ ซิมบ้าน้อง นาซ่าอยู่ไหน ซิมบ้า ไม่รู้ยังไม่รู้ ซิมบ้าเนี่ย นาซ่านี่ก็คือ เป็นตัวที่ ไม่ไหวมากเลยนะคะ โหดมาก ถ้ายังไม่อยากโดนก็อย่าไปใกล้เลยนะคะ อย่าในที่ ซิมบ้าปลอดภัยดีอยู่ ซิมบ้าเนี่ยถ่ายคลิปว่า ถ่ายคลิปซิมนาซ่าตีของนาซ่าตีซิมบ้า เข้าใจไหมคะ ซิมบ้าเนี่ย โอ้โห ยาวมากเลยนะคะเลื่อนอะ เริ่มยาวมากเริ่มผีอันนั้นอะ โอ้ มันมี ซิมบ้าด้วยนะคะ
ได้คีย์3อัน
มีรูปซิมบ้านี่นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้
อุ้ย ดอก
อะไรนะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบเล่นยาวมากนะคะ พี่แป้งเนี่ยจะเซอร์ไพรส์นะคะ เล่นแดนมีด ไม่คมนะคะมีดเด็ดพี่แป้งก็จะโตแล้วก็ใช้มีดเด็ดก่อนถ้ามีดผู้ใหญ่ไม่มีนะคะเธอก็ไม่มี นางก็ไม่มีไอ้ก็ไม่มีก็ใช้มีดเด็บก่อน โอเคนะคะสไปเดอร์บูมสไปเดอร์แดนสไปเดอร์แดนบูม ซิมบ้าดิเป็นคนที่ซื้อกระเป๋าโฮนี่กระเป๋าพิงกี้พายกับเรนโบว์แดชเป็นคนซื้อเอง
โอ้สวยอะ
แล้วเรลิตี้เนี่ย ก็ชอบอยู่นะ สวัสดีค่ะ